ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาเดือนมิถุนายนกันแล้วนะคะ เราเริ่มกันเลยที่ราศีเมษนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันนะ ยังเข้มข้นกันอยู่หรือเปล่า เข้มข้นแน่นอนนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยังกุมกับดาวพระราหูอยู่อย่างเหนียวแน่นเลย ดาวพระราหูจะยกย้ายนู่นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละนะคะ แต่ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยย้ายไปที่ราศีมีนด้านหลังราศีเมษดวงเมืองดวงโลกนี่แหละนะคะ และก็ดวงประเทศไทยด้วยก็ยังเข้มข้นต่อเพราะว่าพระราหูยกย้ายไปเนี่ยก็ไปสถิตในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยังกุมลัคนาอยู่ในตำแหน่งราชาโชค แต่อย่างน้อยๆก็ถือว่าความมืดดำมัวเมารุ่มหลงพระราหูเนี่ยได้ออกไปจากดวงเมืองดวงโลกดวงกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ดวงของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสว่างก็จะทำงานเต็มที่ดาวพระพฤหัสบดีมาเนี่ยมากุมลัคนาราศีเมษได้ทั้งตำแหน่งกมุตเกณฑ์เป็นกมุตเกณฑ์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย เพราะฉะนั้นนอกจากโชคแห่งพระราชาแล้วยังมีเสน่ห์ที่หอมหวนอีกนะคะ มีโอกาสทั้ง การเงินการงานความรักคู่ครอง การเรียนการศึกษาแล้วก็ที่ป่วยที่ไข้ก็จะเจอยาดีหมอดี เจอครูบาอาจารย์ที่ดีด้วยนะคะ แต่เราก็ต้องระมัดระวัง เพราะพระพฤหัสบดีมาต้องรักผู้สูงศักดิ์จักบีทา ภายหลังจึงราชาให้ราภาคนยำเกรงนะคะ มีคนกลั่นแกล้งก็จริง แต่ว่าก็จะมีโอกาสผ่านได้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีคนมีบุญแล้วก็หรือบุญภาวาสนาส่งมาถึงเราแล้วเนี่ย ศัตรูก็จะพ่ายแพ้ และยังกลัวต่ออีก กลัวว่าพระราหูมาต้องรักแม้นสูงศักดิ์สุราไรจะพากจากยศไกล ลำบากใจไฟเผาผลาญอีกเนี่ย กลัวมากเลย พระราหูประทับรักระมัดมักอริรอน อย่าพังแร่คนวอนกิจรับธุรผ่าน จองคุณจะคืนโทษทุริยอดประหนึ่งพราน บินบอกธุรสถานก็ประทุษทะเบียนบีก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะทำคุณบูชาโทษก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ก็อย่าหนักใจไปเลยถึงอย่างไรก็ดีมารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยนะคะ และพระพฤหัสบดีเป็นดาวบุญใหญ่มาแล้ว พระฤาษีมาเทพเทวาอารักษ์มาปกปักรักษาคุ้มครอง นักบุญมาถึงบ้าน พระมาถึงบ้านอย่างนี้เลยนะคะ ยักษ์นี่กลัวเลยนะคะ คือพระราหูนั่นแหละนะ เขากลัวกันอยู่นะคะ เพราะว่าตอนที่พระพฤหัสบดีท่านเป็นพระอินทร์เนี่ย ท่านเอาจักรเพชรเนี่ยขว้างพระราหูเนี่ยขาดเป็นสองท่อนเลย คนที่คิดร้ายเราเนี่ยยังไม่สำนึกหรือจำใจจะต้องสำนึกละตอนนี้ เพราะว่า สู้ไม่ได้แล้วสำหรับคนที่มีบุญเยอะเนี่ยดาวบาปจะสู้ไม่ได้นะโดนขว้างไปก็ขาดเป็นสองท่อนเพราะฉะนั้นจะอยู่แบบลำบากแหละ ถ้าไม่ปรับปรุงตัวเองแต่การปรับปรุงตัวเองนั้นอาจจะล่าช้าไปก็ได้เรียกว่าทำบาปมาสักเคยนะคะ ก็จะมีชีวิตแบบครึ่งครึ่งกลางๆอยู่แบบหาความสุขไม่ได้หรือพิกลพิการหรือตกนรกทั้งเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ เราจะดูได้เลยในสภาพปัจจุบันนี้ ที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนอกสะเทือนใจอย่างมากมายเลย ทำให้จิตใจเราเนี่ยถ้าไม่หนักแน่นพอก็พลอยจะไปทุกข์ร้อนไปกับเขาด้วยแต่เราก็ยังต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าพระพฤหัสบดีก็ยังหมายถึงยูกยาด้วยเป็นยาดำยาพิษเนี่ยยังต้องระมัดระวังอยู่ตราบใดที่พระราหูยังกุมดาวพระพฤหัสบดีอยู่แล้วก็เดี๋ยวดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายมา ยกย้ายมาก็มาสถิตอยู่ในเรือนของ ดาวพระพฤหัสบดี ก็ยังน่ากลัวอยู่นะจนกว่าดาวพระราหูเนี่ยจะยกย้ายไปที่ราศีกุมให้เขากลับไปอยู่บ้านเขาเลยนะเขากลับจะเป็นปกิณกะโชคด้วยแล้วก็เกษตราธิบดีด้วย และไปเจอเพื่อนรักอีกนะคะแต่พระเสาร์เนี่ยท่านสถิตอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยพระเสาร์เป็นสิบเอ็ดลาภโดยหมายได้ง่ายดายด้วยปัญญา ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยจะอยู่ในช่วงจังหวะที่โชคดีมากเลยนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ ดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วจริงๆพระพุธท่านเดินวิกลคติอยู่แต่ในวันที่สองมิถุนายนเนี่ยท่านยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภและก็วันที่สิบแปดมิถุนายนท่านยกย้ายจากราศีพฤษภมาสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก่อนวันที่สิบแปดเนี่ยก็ระวังคำพูดคำจาสักหน่อยหนึ่งนะพูดไม่ดีเสียเงินเสียทองเลยหรือว่าทำสัญญาอะไรก็ต้องระมัดระวังอาจจะทำให้เรามีการใช้จ่ายสูงหรือว่าเสียเงินเปล่าได้หลังวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยโอกาสต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะ และมากุมกับดาวพระอาทิตย์คู่พลังจักรพรรดิซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหลังวันที่สิบแปดมิถุนายนจะกลับมีโชคมีลาภจากการพูดคุยการเจรจาและมีวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินที่ทำงาน ได้เงินได้ทองและไม่แค่นั้นยังได้ในเรื่องของความรักคู่ครองด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยจะมีวาสนาทั้งการเงิน การงานความรักคู่ครองการเรียนการศึกษาแล้วก็ที่ป่วยที่ไข้จะเจอยาดีหมอดีรักษาหายเลยนะคะเพราะดาวการเงินก็มาสถิตกุมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีเมษที่มีดาวพระพฤหัสบดีในตำแหน่งราชาโชคและกมุตเกณฑ์สถิตอยู่มากด้วยเสน่ห์มากด้วยการประสบความสำเร็จแล้วก็ความสุขและก็ทรงพลังและยังได้ดาวพระราหูที่มาจากเรือนลาภะโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือหนุนนำโดยดาวพระเสาร์สถิตอยู่มาจากเรือนกรรมะการงานอีกได้ทั้งการเงินการงานความรักคู่ครองการเรียนการศึกษาเจอยาดีหมอดีอีกนะคะ ได้มีโอกาสเดินทางไกล หรือท่องทางน้ำท่องทางทะเลเลยนะคะ หรือว่าขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ มีวาสนาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับ หรือได้ของสวยๆงามๆเข้ามาในชีวิต เช่นพระเครื่อง พระเครื่องนี่จะเป็นทั้งสีสว่างสีขาว หรือมีประกาย หรือเป็นสีมืดๆที่มีประกายยังได้เลยนะคะ เป็นเดือนแห่งความโชคดีและได้ของดีด้วย ก็เป็นเดือนแห่งการสมความปรารถนาและความสุขของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษละกัน ไม่ต้องไปกลัวนะคะ ในเมื่อพระพฤหัสบดีมาแล้วทำงานเต็มที่แล้ว เพราะตอนนี้ท่านก็เสิร์ชอยู่นะคะ วิ่งทำงานให้กับเราเลยในตำแหน่งราชาโชค แล้วก็กมุตเกณฑ์ และดาวพระอังคารก็กุมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินและก็ดาวแห่งความรัก แล้วก็คำพูดคำจาก็พูดเพราะเพราะเพราะดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีแล้ว กุมกับดาวพระอาทิตย์ที่ท่านเป็นเจ้าเรือนของปุตตะนะคะ โชคลาภสิ่งที่จะกำเนิดใหม่ๆ หรือบุตรหลานบริวาร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะได้มาและมีโอกาสพบเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา โดยที่ดาวตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระอังคารเนี่ย ก็เดินเป็นปกติแล้ว ตลอดทั้งปีจนถึงปลายปียังได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดี ในราศีพิจิก และยกย้ายไปที่ราศีธนู เรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคอีก ไม่ดีข่าวนี้ไม่รู้จะเป็นดีข่าวไหน ไม่รวยข่าวนี้ไม่รู้จะไปรวยข่าวไหนเลยนะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษและทุกๆท่านโชคดีกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ